สวัสดีเช้าวันที่ 9 เมษายน 2566 ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่เมืองเกาดา เราจะไปดูชีส เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมครอบครัวของพี่จอนพี่เขย เสร็จแล้วเราก็ค่อยไป เดินเล่นที่เมืองเกาดะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่ครอบครัวของพี่จอนอยู่ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย กินแซนด์วิชเรียบร้อยแล้วมื้อเที่ยงแล้วเราก็ไปต่อค่ะ เราก็มาถึงเมืองเกาดะ สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
Gouda
ฮะ
Gouda อย่าให้กูออกเสียงเยอะเดี๋ยวกูเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
คลิปนี้เราก็จะเดินชมเมืองเกาดากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อชีส ที่เป็น original ของที่นี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อเสบียงเพื่อกลับไปกิน
เอ้ยเกือบจะถึงยอด
ในมื้อต่อไป ก่อนกลับก็จะแวะกินเครื่องดื่มนิดนึงค่ะ
ฮะ อ๋อเหรอ
สนใจซื้อบ้านติดน้ำไหมนะ
อืมไม่
น้ำเน่า
น้ำไม่ใจ
น้ำมันเน่าแล้วลูก ระวังโทรศัพท์มามองลูกไปนะ อยู่ใกล้นะ น่ารักไหม
นะ
ที่เนี่ย
ก็เมืองน่ารักดี
อะไรอ่ะ
ฮอลลีวูด
นี่มันบ้านเหรอเนี่ย
บ้านเก่าอ่ะ
แต่มึงดูสมัยเก่าอ่ะเห็นไหมสไตล์
อืม
แต่นี่คือหินเลยนะ
อืม
ไม่ใช่อิฐแดงนะเนี่ย
อืม อืม
หินสมัยก่อนนะเว้ย สไตล์การสร้างก็
<laughs> มือแตก <laughs> เห็นไม่แตกมือแตก
อันนี้อะไรอ่ะโอ้สวยอ๋อน้ำสวย คืออะไรเนี่ย
อืม
museum คาเฟ่ ไม่ใช่
อืมเออสวย
เออดีนะเดิน
อืม
ถ่ายรูปไหมลูก ไอ้นี่ขาย สนใจไหมมึง
มาทำอะไร
โคตรเก่า ใครจะไปกล้าเดียววะ
อืมคงจะน่ากลัวนะ
ถ่ายไหมเนี่ย
อืม ก็ไม่นะถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอ
นี่ดอกไม้อะไร เป็นช่อๆเนี่ยชมพู เราไปดมนะเดี๋ยวแพ้ โดย
เฮ้ยเจ็บจะดมแล้ว
ถ้าเธอต้องระวังนะลูก
C'est quoi ce truc là? Papa, ça c'est quoi, papa? C'est quoi?
In the past or not this area?
<laughs> เออ
ไม่ตรงมึงเห็นปะ
เออ
เข้าไป
เออทำไมมันเอียง
ก็เขาสร้างมานานแล้วมันคงเอียงอ่ะ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ โรเลคาโซ
ไม่รู้รู้แต่สวย วันนี้เป็นวันที่ 9
มี ลุงน้ำมองจักรยานนะ มีเขาบอกเป็นปีๆว่ามีไหนเขาทำอะไร
อ๋อ ต้นไม้นี้ดูนะ <laughs> เออ
ดูวังเวง
วันนี้วันที่9 เมษายน 2023เราอยู่ที่ฮอลแลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์
ตรงนู้นจะมีป้ายชีสนะมึง
เรามาถึงสวนดอกไม้แล้ว
บ้าเหรอไม่ใช่สวนทิวลิปไม่ใช่ เคอร์เคน
<laughs> เรามาสวนทุ่งทิวลิปแล้ว <laughs> ทุ่งทิวลิป
ไอ้มีคาโต้ที่ใส่ชีส ใส่นม มีทำงี้เหรอวะ นะมึงต้องถ่ายนะวิธีการผลิตของเขา
นะ
นี่ไง
Oh, on fait du chanvre là, t'as vu?
แท่งๆเนี่ยเหรอ
Mais ça, ils font exprès pour faire joli, non?
อ๋อ
T'as vu, papa? Il y en a des
นี่อะไรยางรถยนต์
เนี่ย original เขาเลยมึง
เหรอ
ยางบ้านมึงเนี่ยชีส Gouda เนี่ย original
เหรอเขาปิดเหรอ
เป็ด เดี๋ยวไปดูร้านทางออก
เสียใจจัง
We can see another shop
Il y a du noir. Il y a du noir, t'as vu?
Regarde, il y a du vieux, du super vieux, du cumin.
นะฮะ
โอ้ยอยากกินเด้
Tu vois ou pas?
เออ
Mais tu trouves toujours, non, hein?
เนี่ย
You don't need to wait until tomorrow. Okay.
เรามาผิดวันเหรอ
ใช่ ชีสฮอลแลนด์ฟูต้องติกคุณภาพเห็นไหม เขาบอกว่านี่แหละ
เรามาผิดวันเหรอ
ต้นกำเนิดของชีสฮอลแลนด์
ฮะ
ฮะ
เรามาผิดวันเหรอ
อืม
เออน่ากินจังเลยอ่ะอื้อหือ น้ำลายยืด ดีมาก <laughs> น้ำลายยืด โอ้เสื้อสวย ปิดใช่ไหม 204 239วันนี้เป็นวันที่เราพาเดินชมเมืองนะ
Avec
อ๋อร้านรองเท้า
Pas mal qui font leur truc, non? Otherwise we'll just
ไหนมาดามมาดาม
เดี๋ยวมาดามนะเว้ยไม่ใช่หมาดำ
Madame.
ลูกหมาดำ ลูกหมาดำ
นี่นะ ลุคแฟชั่นปีนี้สีเขียวเห็นไหม
อ๋อ แต่เสื้อร้านเมื่อกี้อะสวย เออ แต่ร้านปิด
โชคดีที่มันไม่เปิด
โอ้ยอะไรร่วง
อะไรวะ
ไม่รู้ เออเฮ้ยมุมนี้สวยว่ะ ใช่ ฮะ
นี่มันเทียนเหรอ
อะไรเทียน นี่มันชา
ข้างล่าง
เขาไม่มีกล้องห้ามถ่าย
ไม่
ว้าวมีตะเกียบไหม
ไม่เก็บฮอลแลนด์เหรอ
เออ
กูเห็นแก้วที่พี่นาซื้อไปสวยไม่เจอ
ซื้อแก้วไปฝากพี่เล็กดีกว่า
แก้วเบียร์เหรอเออแก้วสวยอะเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเดินดูให้ทั่วกันมัน
เออ มีชีสใช่ไหม
ใช่ของจริงเปล่า
ใช่ไหม
น่าจะจริง
อ๋อพวงกุญแจ
นี่ หนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโดนแน่โดนแน่
ตัวดำ
มันต้องซื้อที่นี่ใช่ไหมพวกของฝากพวกเนี้ย
ใช่
C'est ici qu'on avait acheté les aimants.
นะ
เดินจนรอบแล้วเราก็จะไปชิมชีสกันค่ะ เพื่อดูว่าตัวไหนอร่อย จะได้ซื้อกลับบ้านกันค่ะ ชีส Gouda อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครมาแล้วก็อย่าพลาดนะคะ และแล้วเราก็ได้ชีสกลับบ้านคนละ6ก้อนค่ะ ได้ชีสเสร็จแล้วเราก็จะมาหาชีสอีกค่ะ แล้วก็จะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อเสบียงเล็กๆน้อยๆ และพลาดไม่ได้เลยมอสซาเรลล่าชีสอร่อยมากเลยค่ะของที่เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด
มารอบนี้ก็จะถ่ายเยอะเลยนะกล้องเยอะ
อะไรนะ
La même chose que
อ่ะ
ชีส
This is what
Tu veux ça ou pas?
ตกลงไม่รู้อะไรอ่ะ ฮะ อ่ะ They put in the bread.
C'est pas
สวรรค์ของคนรักชีส
Là, il y a le fromage. Vieux,
มีแบบที่เราชิมกันปะ
เออ อันไหนเหมือนที่เราชิม
มีปะ
Parce que tout n'est pas Gouda, hein,
ลอง
Arrête, arrête, on va manger après.
This one but mean wood.
Ah, c'est vieux.
อ่ะ Wood wood ไม่มีนะ wood เนี่ย classic H
C'est Saarland, c'est pas
น้องแป้ง
มีรสทานตะวัน
เดี๋ยวกินไม่หมดขนมปังยายเธอ
จอน นี่ก็ชีสนะ นี่ก็หกกว่าเก่าเหมือนกันน้ำพูดแปลว่าเก่า
อ่า อืม
หก
หกแต่นี้บาง
On prend, tu veux du miel encore?
I already have one.
Tu vas le manger ou pas?
โอ้ อันนี้คิดสดปะ
นี่ไงมอซาเรลล่า
แบบไหนอร่อย
ถ้าอันนี้มันยี่ห้อเดียวกับขายที่สวิต
เออถ้าเกิดกินของดั้งเดิมที่เนี่ยมันต้องอันไหนอ่ะ
มันไม่มีไอ้ที่โรยนะ
ก็ได้
มันก็เอานี้ไปลอง ไลท์ เอา ไลท์ไม่น่าจะอร่อย งั้นก็เอาก้อนเล็กไปลอง
อืม
ฮะ
อ่ะ
เอาดั้งเดิมเหรอ
อืม
จะเรียก โอ้ย
ซื้อของเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูโชว์เล็กๆน้อยๆของที่เนี่ยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกินเครื่องดื่ม นั่งชิลๆกับบรรยากาศเย็นๆกันค่ะ
แค่เนี้ย ปิดแล้ว
ได้ร้านนั่งแล้วค่ะ ดื่มเครื่องดื่มคนละแก้วแล้วค่อยกลับ อาหารตาอาหารใจเยอะมากค่ะ
Gentiment, ils ont 3000 caméras aussi.
Si, mais ça, ils sont trois, c'est bizarre. Toi, peut-être, moi.
Sorte d'arbre.
Ils sont trois. Ouais, c'est bizarre, hein, ça fait bizarre. Je trouve pas.
C'est la seule.
และแล้วก็ได้ถึงเวลากลับที่พักกันแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบค่ะ